กาญจนบุรี ขานรับมาตรการ ซีลสต็อปเซฟ ผวจ.ผบ.พลร.เก้า กอรมน.ประชุมปราบปรามยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การค้ามนุษย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผบ.พลร.เก้า นายวุฒิพงศ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผบก.ผจว.กาญจนบุรี พันเอกจักรพงศ์ ศรีสุวรรณ รองผอ.รมน.กาญจนบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด โดยมีพันเอกพงษ์พัฒน์ ห้องศิลา รองผบ.พลร.เก้า พันเอกพรรณศักดิ์ เพียวพานิช ผบ.ชก.ลาดย่ากองกำลังสุรศรี ผบร.ยี่สิบเก้า พันเอกปิยเนตร ภัทรสาสัตวัฒน์วงศ์ รองผบ.ชก.ลาดย่า พันเอกบรรจงอมฤต รองผบก.ผจว.กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า รวมถึงผู้อำนวยการสำนักงาน กสทช.เขต สิบสาม สุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค เจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ และหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมได้มีการชี้แจงข้อสั่งการของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ข้อสั่งการของกระทรวงกลาโหม รวมไปถึงข้อสั่งการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เกี่ยวกับปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด อำเภอชายแดน เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานสกัดกั้นยาเสพติด ตามแนวชายแดนให้เห็นผลเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหว การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงชายแดนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงสรุปสถานการณ์ด้านการข่าวและการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง การค้ามนุษย์ชายแดน ยาเสพติดชายแดน ของหนีภาษีและสิ่งกฎหมายข้ามแดน เหล้าเถื่อนบุหรี่เถื่อน รถเถื่อนและอื่นๆ และข้อสั่งการผลการปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ที่ประชุมร่วมกันพิจารณาแนวทางมาตรการ สกัดกั้นและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ พร้อมทั้งยกเลิกจุดตรวจร่วมความมั่นคง สิบเอ็ด จุด คงเหลือ ห้า จุด โดยพิจารณาจุดตั้งที่เหมาะสม เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตรวจตราของเจ้าหน้าที่ และการพิจารณาจัดอัตรากำลังของหน่วยงานความมั่นคง เข้าประจำจุดเพิ่ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบบุคคล สิ่งของและยาเสพติด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังมีการปิดช่องทางธรรมชาติบริเวณชุมชนบ้านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขบุรี ซึ่งไม่ใช่ช่องทางหลักที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐตรวจสอบได้ทั้งหมด เพื่อตรวจสอบบุคคล สิ่งของและยานพาหนะ ในการเข้าออกและลักลอบข้ามไปยังอำเภอพญาตองซู สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา การติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี บริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขบุรี เพื่อสแกนและตรวจสอบพื้นที่ รวมทั้งเป็นฐานข้อมูลในการสืบสวนสอบสวน ด้านการข่าวและการกระทำความผิดของบุคคล สิ่งของ และยานพาหนะ บริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อีกทั้งให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พิจารณาปริมาณในการจ่ายกระแสไฟฟ้าเมียนมา รวมอยู่ด้วย โดยนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มอบหมายให้นายอำเภอสังขบุรี ตั้งวอลลุ่มเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ณ ที่ว่าการอำเภอสังขบุรี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน